ค่ะ สวัสดีคนไข้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนคลับอทิตาคลินิกนะคะ ก็เดี๋ยวให้คนไข้แนะนำตัวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นคนเหนือด้วยใช่ไหมคะอ่า
คนเมืองเจ้า พี่ปานิสลาเนาะชื่อเล่นพี่นาค่ะ คุณหมอนุ่นเป็นคุณหมอที่มีฝีมือมากในการร้อยไหมนะคะ เห็นกรอบหน้าชัดเจนทำตั้งแต่ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองรอบนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่มาเก็บกรอบหน้านะคะ ก็คือว่าคุณหมอทำเสร็จแล้วกลับไปไม่เขียวไม่ช้ำเลยค่ะ สามารถที่ ทำงานได้ปกติเลยค่ะ
อ่า คนไข้มองกล้องเลยนะคะ ทีนี้เราจะให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ อันนี้เป็นคนไข้ประจำของหมอเลยนะคะ มาหลายครั้งจนให้รีวิวแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะจะเห็นว่า อ่า ดูกรอบหน้าคนไข้กันดีกว่านะคะ เห็นกรอบหน้าคนไข้ไหมคะ ชัดมาก คมชัดลึกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าเนี่ยคมขึ้น ไม่มีเหนียงหย่อนคล้อย ไม่มีแก้มห้อยแล้วนะคะ แล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยหายไปเลยนะคะ ขอบปากก็ถูกยกขึ้นด้วย เห็นไหมคะว่าร่องแก้มก็ตื้นขึ้นด้วยนะคะ พวงแก้มทั้งหมดถูกยกขึ้น หางตา อันนี้จุดเด่นเลยนะคะ หางตาถูกยกขึ้นด้วย เห็นไหมคะ แล้วก็ช่วงขมับนะคะ เห็นไหมคะว่าเต็มขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จทันที จะเห็นว่าหลังจากที่ทำเสร็จทันทีเนี่ย ไม่มีบวม ไม่มีช้ำเลย ใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
กลับบ้านไปไม่บวมไม่ช้ำเลย
ไม่บวมไม่ช้ำ
นะคะ แล้วก็ดูข้างที่ยังไม่ทำ จะเห็นว่าข้างที่ยังไม่ทำเนี่ย แก้มจะตกอยู่ เห็นไหมคะ ร่องแก้มจะลึกกว่าชัดเจนนะคะ แล้วก็แก้มด้านข้างจะอยู่ห้อยหย่อนคล้อย โครงหน้าจะยังไม่คมชัด เห็นไหมคะ มันจะมีรอยต่อตรงช่วงนี้ แล้วก็จะมีกระเปาะแก้มลงมา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าการปรับแต่งโครงหน้าเนี่ย เราสามารถมาดูแลต่อเนื่องได้ ยิ่งทำยิ่งดีขึ้นถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
หน้าเด็กลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาแบบเด็กลงเรื่อยๆจนติดใจนะคะ
ค่ะ อันนี้หกเดือนมาครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าความสวยอะค่ะ
ค่ะ
เราเติมได้นะคะ
ค่ะ
คนไข้ท่านนี้ก็มาทุกหกเดือนจนซีกันแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> รอบแรกยังไม่ให้รีวิวนะคะ เพราะว่าพี่บอกว่ารอดูก่อน อันนี้รอบสองรอบสามนะคะ รอบสามรีวิวได้นะคะ เหมือนที่หมอบอกก็คือว่าสวยเติมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ทำหน้าก็เด็กลง เด็กลงไหมคะ
ค่ะ
เด็กลงเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ
พี่เขาจะพูดเป็นภาษาเหนือนะคะ พูดเหนือได้เลยนะคะ <laughs> เจ้า พี่เขาจะเจ้าแล้วนะคะ
ขอบคุณหมอนุ่นเจ้า
<laughs> นี่ดูหน้าข้างที่ยังไม่ทำเห็นไหมคะ อ้วนเลยเห็นไหมคะ อ่า ไม่ใช่ว่าเราจะร้อยไหมแล้วทำได้ครั้งเดียวในชีวิตไม่ใช่
ค่ะ
นะคะ
ไม่ได้สวยม้วนเดียวจบใช่ไหมคะ
ใช
มั่นต้องมีการเติ
ปรับปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีก
การที่ว่า ไม่ ก็ไม่ได้เติมเยอะนะคะ ครั้งละหน่อย
ใช่
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ
ใช่ หลายๆคนนะคะที่กังวลว่า เอ๊ะ ทำไปแล้วต้องทีเดียวจบไหม ไม่ต้อง คนไข้ confirm เห็นไหมคะว่าสวยเราเติมได้ เราค่อยๆสวยเพิ่มได้ จะเห็นว่าหน้าข้างนี้นะคะ หน้าข้างนี้ยังไม่ทำจะใหญ่กว่าห้อยกว่า แล้วก็ช่วงแก้มจะยังไม่ตึงนะคะ แต่ฝั่งเนี้ยน่าจะตึงแล้วก็จะ firm กว่าอ่ะดูกันชัดๆ พวงแก้มเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่าถูกกดถูกปรับให้เล็กลง แล้วก็เราจัดพวงแก้มให้คนไข้ใหม่ เห็นไหมคะว่าพวงแก้มของคนไข้ดูสวยขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของหมอเลยนะคะ เหมือนดีไซเนอร์ค่ะ ปั้นหน้าแต่งหน้าได้โดยไม่ต้องใช้แอปคอมพิวเตอร์ เราสวยหน้าสดได้ด้วย เห็นไหมคะว่าเราสวยหน้าจริงโดยที่ไม่ต้องใช้แอปได้นะคะ จัดกรอบหน้าให้เข้ากับช่วงอายุนะคะ เห็นไหมคะว่าโครงหน้าคมเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแก้มไม่ห้อยแล้ว แล้วก็พวงแก้มถูกยกขึ้น องศาเหมือนเราแต่งหน้าเลยนะคะ แล้วก็ช่วงขมับ เห็นไหมคะ ขมับก็เต็ม ดูหางตาดีกว่าค่ะ ดูเส้นหางตากระเด้งขึ้นไปนู่น เห็นหรือยังคะ อ่า ดูกันชัดๆนะคะ เส้นหางตากระเด้งไปนี่เลยนะคะ แล้วดูตาข้างที่ยังไม่ทำ เส้นนี้ยังตกอยู่เลยเห็นไหมคะ ต่างกันชัดนะคะ เห็นไหมคะว่าต่างชัดมาก สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่นาดูกระจกอีกรอบ เห็นไหมคะ เหมือนที่หมอบอกไหมคะ
สวยค่ะ
ข้างนี้ตกอยู่เลยเห็นไหมคะต่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ต่างชัดมากนะคะ แล้วก็พี่นาอนุญาตให้เปิดเผยอายุได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่หลัก
forty-five
อายุห้าสิบกว่าห้าสิบ
forty-five
ไม่ใช่
fifty-four
อันนี้คือแบบว่าเราต้องบอกอายุจริงนะคะ
fifty-four ทีแรกว่าจะเอา forty-five หมอไม่ยอม
ไม่ได้ เห็นไหมคะว่านี่ผู้หญิงอายุห้าสิบกว่า เห็นไหมคะว่าโครงหน้าคมได้ขนาดนี้อ่ะ
สวยจริงๆค่ะ เมื่อกี้คุณหมอยังไม่ได้ถือกระจก รีวิวถลำถลำตัวรีวิวไปแล้วยังไม่ได้เห็นกระจก
ยังไม่ได้ดูกระจกเลยนะยืนเลย
ไม่ได้ดูของจริงเลย
ถุงมือหมอก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะแบบว่านึกได้อุ้ยตาย
ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วนะคะ รีวิวเลย ที่นี่เรารีวิวเคสจริงหมดทำเสร็จปุ๊บรีวิวเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีมานั่งตกแต่งอะไรไม่มีนะคะ
แต่ประทับใจมากค่ะ คุณหมอนี่ฝีมือจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่กลับไปก็มีแต่คนทักเนาะว่าแต่ปลื้มนะคะแต่ว่า
ค่ะ อันนี้คนชมทั้งหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
ใช่คนชมทั้งหมู่บ้านแต่ว่าด้วยตอนนี้นะคะภาวะเศรษฐกิจเพื่อนบางคนอยากจะมาเนาะเขาก็บอกว่ามันไม่
กรอบอยู่นะคะ ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ทุกคนโดนกระทบหมดอะค่ะ
ใช่
อันนี้ก็โดนแต่ว่ายังอยากสวย
<laughs> อันนี้ความสวย
โดนคุณหมอหลอกจัง
ความสวยรอไม่ได้นะคะอ้าวเราดู
ใช่ความสวยรอไม่ได้
เราดูกรอบหน้าของคนอายุห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้วอ่ะดูด้านข้างนะคะอ่ะพี่หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดู
ค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าชัดมากนะคะ แล้วก็เราโชว์กล้องสดนะคะ อันนี้กล้อง iPhone นะคะ ไม่แต่งไม่แอปนะคะ เพราะว่าเคยใช้แอปเขาบอกว่าหน้ายกเพราะแอป อันนี้ไม่ได้ยกเพราะแอปนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ หน้าสดมาก คนไข้บอกเครื่องสำอางก็เช็ดของพี่ไปหมดแล้ว
ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยค่ะวันนี้มั่นมากเลย
อ่า เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าชัดมาก แล้วก็ผิวพรรณของคนไข้อะเด็กลงนะคะ หลังจากที่มาเข้าโปรแกรมนะคะ ของอทิตาคลินิกใบหน้าคนไข้ก็เด็กลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หน้าก็ได้รูปมากขึ้น เมื่อก่อนก็อาจจะมีความหย่อนคล้อยมากกว่านี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
หมอก็ให้คำแนะนำไปแล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยๆทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยเติมได้ พี่ก็เป็นคนไข้ที่มีระเบียบมากก็คือมาทุกหกเดือนนะคะ ไม่เคยขาดเลย
ค่ะ
พอมาทุกๆครั้งหมอก็จะออกแบบดีไซน์
ค่ะ
ออกแบบดีไซน์วางแผนแก้ปัญหาแต่ละจุดแต่ละจุดให้ จนปัจจุบันเห็นไหมคะว่ากรอบหน้าคนไข้คมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หน้ายกสวย เห็นไหมคะ ตาก็ยกสวย ขมับก็เติมเต็ม เห็นไหมคะว่าด้วยโปรแกรมแค่โปรแกรมร้อยไหมของเราอย่างเดียว เหมือนไปผ่าตัดดึงหน้าเลย โดยที่คนไข้ไม่ต้องผ่าด้วย เห็นไหมคะ อืม
สวยแบบไม่ต้องทรมานแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวนาน
ใช่ ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลับบ้านไปสวยไปเลย ไม่บวมไม่ช้ำ
ไม่บวมค่ะ
ไม่เจ็บด้วยอ่ะเพื่อนๆทางบ้านนี่นะคะ
ไม่เจ็บค่ะ
คนไข้คน คนไข้ประจำเลยดีกว่า
นี่คือว่าอ่าประคบฉีดนะคะไม่ได้ทายาชาด้วย
อันนี้คือไม่ได้ทายาชาด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ได้ทายาชาด้วยนะคะ
เห็นไหมคะว่า confirm ว่าไม่เจ็บจริง
ไม่คุณหมอมือเบามากค่ะคุณหมอคุณหมอแบบจริงๆค่ะคุณหมอแบบไม่ได้อันนี้ไม่ได้ชมหรือว่าไม่ได้อวยกันเองคุณหมอนุ่นมีฝีมือจริงๆค่ะในการปรับรูปหน้าเนาะอันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวนะคะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> จ่ายเต็มค่ะจ่ายเต็ม
<laughs> เหมือนที่บอกนะคะว่าเรานะคะก็คือรีวิวคนไข้จริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ที่เราที่เราขอรีวิวเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าชำระค่าบริการทุกคนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าจ้างรีวิวไหมทำไมชมเยอะจัง
ค่ะ อ๋อไม่
อันนี้พูดมาจากใจใช่ไหมคะ
พูดจากใจ
ดูดูหน้าคนไข้นะคะ เพราะว่าคนไข้ไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องหลอกเพื่อนๆทางบ้านอยู่แล้ว
อ๋อไม่โกหกอยู่แล้วค่ะอายุนี้แล้วไม่รู้จะไปโกหกแล้วได้อะไรเนาะ
ถูกต้องค่ะ ที่นี่เรารีวิวจริงหมดนะคะ เพื่อนๆที่สนใจอยากร้อยไหมยกกระชับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ดูหน้าคนไข้เราก่อนนะคะอ่าให้ดูกันชัดๆก่อนนะคะ อันนี้คือข้างที่เราทำแล้วนะคะอ่ะมาเทียบกับหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำเห็นชัดนะคะ นี่นะคะอ่าแล้วก็ฝากติดตามวันนี้เป็นวันรีวิวนะคะ ยังไม่ได้แจกโปรโมชั่น เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมีวันแจกโปรโมชั่นด้วย ก็ลาเพื่อนๆก่อนไหมคะ
ค่ะทุกคนนะคะสวยอย่าหยุดสวยนะคะเป็นผู้หญิงนะคะขอให้สวยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ